สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูล วันนี้เรามาดูกันที่งบกำไรขาดทุนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เขต หนึ่ง ภาคเหนือ เชียงใหม่ หรือกฟอหนึ่งนะครับ เป็นข้อมูลไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามีตัวเลขงบกำไรขาดทุนมาดูกันเลย เป้าหมายวันนี้คือเอ่อมาแกะดูกันว่า เกิดอะไรขึ้นทำไมผลประกอบการถึงพลิกกลับมามีกำไรได้ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เอาภาพรวมก่อนเลยนะ ไตรมาสหนึ่งปี หกแปด เนี่ย กฟอหนึ่ง มีกำไรสุทธิประมาณ สี่สิบห้า ล้านบาท
ค่ะ
พลิกจากปีก่อนที่ขาดทุนไป เอ่อ ตั้ง สามร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทนะ
โห พลิกเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ เปลี่ยนแปลงเยอะมาก
น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าถ้าดูเผินๆนะคะ รายได้รวมเนี่ยเพิ่มขึ้นนิดเดียวเอง ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์กว่าๆ มาอยู่ที่ แปดพันหกร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท
ครับ
ส่วนค่าใช้จ่ายรวมลดลงน้อยกว่าอีก คือลดลงแค่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์เองค่ะ อยู่ที่ แปดพันหกร้อยสิบเก้า ล้านบาท
อืม รายได้เพิ่มนิดหน่อย ค่าใช้จ่ายลดนิดเดียว
ใช่ค่ะ คือแค่ตัวเลขแค่นี้ดูแล้วไม่น่าจะพลิกจากขาดทุน สามร้อย กว่าล้านมาเป็นกำไร สี่สิบห้า ล้านได้เลย แสดงว่าเอ่อต้องมีอะไรข้างในที่เปลี่ยนไปเยอะจริง
ไฟฟ้าจริงๆแล้วลดลงนะครับ เกือบ สองเปอร์เซ็นต์
ๆ ลดลงเหรอคะ
ครับ เหลือประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้าน แต่แต่ว่าต้นทุนซื้อไฟฟ้าโดยเฉพาะที่ซื้อจากกฟผนะครับ
ค่ะ
ลดลงเยอะกว่า
อ๋อ ค่ะ
ลดลงไปเกือบ สามเปอร์เซ็นต์เหลือประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาท
อ่า ตรงนี้เองที่เป็นจุดสำคัญ คือพอต้นทุนซื้อไฟมันลดลงเยอะกว่ารายได้ที่หายไปนิดหน่อยเนี่ยกำไรขั้นต้นหรือว่าส่วนต่างตรงนี้ก็เลยดีขึ้นนะคะ
ครับ ดีขึ้นยังไงครับ
อัตรากำไรขั้นต้นนะคะ ก็ขยับจากประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ปีก่อน มาเป็น หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ในปีนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วแสดงว่าคุมต้นทุนซื้อไฟได้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นปัจจัยแรก ๆ เลยที่ช่วยได้เยอะ
โอเค นอกจากเรื่องต้นทุนซื้อไฟแล้ว มีอะไรอีกครับที่ขับเคลื่อนกำไรคราวนี้
ถ้าเราขยับมาดูตัวผลการดำเนินงานนะคะ จะเห็นชัดขึ้นไปอีกค่ะ คือพวกรายได้จากการดำเนินงานอื่นๆ
ครับ
อันนี้เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะคะ เพิ่มขึ้นตั้ง หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์มาอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
โห ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ มาจากไหนครับเนี่ย
ตัวหลักๆเลยนะคะ คือเงินชดเชยรายได้ค่ะ ได้มาเกือบ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท อันนี้เพิ่มขึ้นจากปีก่อนเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
เกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เงินชดเชยนี่ปกติมีไหมครับ หรือเป็นรายการพิเศษ
ตัวเลขขนาดนี้เอ่ออาจจะต้องไปดูรายละเอียดเพิ่มนะคะ แต่อาจจะมาจากนโยบายรัฐ หรือมีเหตุการณ์อะไรเฉพาะช่วงนั้นที่ทำให้ได้เงินชดเชยส่วนนี้เข้ามาเยอะเป็นพิเศษนะคะ
ครับครับ แล้วมีอะไรอีกไหมครับในรายได้อื่น
ก็มีอีกตัวที่โตเยอะเหมือนกัน คือ รายได้จากการก่อสร้างให้ผู้ใช้ไฟ อันนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
อ๋อ รายได้ก่อสร้างก็โตเยอะมาก
ใช่ค่ะ แต่ว่าในฝั่งค่าใช้จ่ายดำเนินงานเองก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะ เพิ่มขึ้นรวมๆประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์
เพิ่มขึ้นเหมือนกัน แล้วมาจากอะไรเป็นหลักครับ
หลักๆ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายบุคลากรค่ะ อันนี้เพิ่มตามปกติประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่จะมีอีกก้อนที่เพิ่มเยอะ คือค่าป้องกัน ซ่อมแซม บำรุงรักษา แล้วก็ค่าก่อสร้าง อันนี้พุ่งขึ้น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้าน
เอ๊ะรายได้ก่อสร้างก็เพิ่ม ค่าใช้จ่ายซ่อมก่อสร้างก็เพิ่ม มันสัมพันธ์กันหรือเปล่าครับ
อืม มีความเป็นไปได้สูงเลยค่ะ อาจจะสะท้อนว่าช่วงนั้นมีโครงการ มีการลงทุน หรือรับงานบริการพวกนี้เยอะขึ้น ก็เลยมีทั้งรายรับและรายจ่ายที่เกี่ยวกับส่วนนี้เพิ่มขึ้นมาพร้อม ๆ กัน
เข้าใจครับ แต่พอหักกลบกันแล้ว รายได้อื่น ๆ ที่โตแรงมาก ๆ โดยเฉพาะเงินชดเชย ก็เลยช่วยดันภาพรวมกำไรขึ้นมาได้
ถูกต้องค่ะ เป็นตัวช่วยสำคัญเลยทีเดียว
แล้วถ้าดูตัววัดผลแบบ EBITDA ล่ะครับ กำไรก่อนหักดอกเบี้ย ภาษี ค่าเสื่อมราคาเป็นยังไงบ้าง
ตัว EBITDA นะคะ โห อันนี้ก็เพิ่มขึ้นเยอะมากค่ะ เกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
สองร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ มาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย ล้านบาท ก็เลยทำให้อัตรากำไร EBITDA margin ดีขึ้นชัดเจน จากปีก่อนไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์มาเป็น แปดเปอร์เซ็นต์กว่าๆในไตรมาสนี้
แปลว่าการดำเนินงานหลักๆ ไม่นับพวกค่าเสื่อมดอกเบี้ยนี่คือทำได้ดีขึ้นมาก สร้างเงินสดได้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ สะท้อนภาพนั้นได้ดีเลยค่ะ
ทีนี้พอเอา EBITDA มาหักค่าเสื่อมราคา ซึ่งค่าเสื่อมก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่าเสื่อมอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ล้าน
แล้วก็หักต้นทุนการเงินอีกนิดหน่อย ปีนี้เป็นต้นทุนสุทธิ ศูนย์จุดสองแปด ล้าน เทียบกับปีก่อน ศูนย์จุดสี่หก ล้าน ก็ลดลงนิดนึง
ค่ะ
ก็เลยเหลือเป็นกำไรสุทธิ สี่สิบห้า ล้านบาทอย่างที่เราคุยกันตอนแรก
ถูกต้องค่ะ ทำให้สุดท้ายแล้วอัตรากำไรสุทธิหรือ net profit margin ก็พลิกจากที่ติดลบ สี่เปอร์เซ็นต์กว่าๆปีก่อน มาเป็นบวก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ได้
ถึงจะแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์แต่การพลิกจากขาดทุนเป็นกำไรได้นี่ก็ถือว่าเอ่อเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจจริง ๆ
ผมเห็นมีอีกส่วนคือรายได้จากธุรกิจเกี่ยวเนื่อง พวกงานก่อสร้างติดตั้งระบบไฟ บริหารสินทรัพย์อะไรพวกเนี้ย
อ๋อค่ะ ส่วนนี้ก็โตดีนะคะ
ครับ โตดีมากเพิ่มขึ้นรวมๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย เป็นเงินกว่า สองร้อยยี่สิบ ล้านบาท โดยเฉพาะงานก่อสร้างนี้โต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ก่อสร้างกับติดตั้งระบบไฟฟ้านี่สัดส่วนเยอะสุดเลยประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็โตเยอะมากจริง ๆ อย่างที่ว่า ส่วนนี้ก็เป็นอีกแรงที่มาช่วยเสริมค่ะ อาจจะแสดงถึงความพยายามหารายได้เพิ่มนอกจากการขายไฟ หรืออาจจะเพราะมีความต้องการบริการพวกนี้มากขึ้นก็ได้
สรุปได้ว่า การที่กฟนหนึ่งพลิกฟื้นในไตรมาสนี้ได้เนี่ยมาจากหลายอย่างประกอบกันเลยนะครับ ทั้งต้นทุนซื้อไฟฟ้าที่ลดลง สวนทางกับรายได้เสริมที่เพิ่มขึ้นเยอะมาก อย่างเงินชดเชย แล้วก็รายได้ก่อสร้าง
ค่ะ แม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายดำเนินงานบางตัว แล้วก็ค่าเสื่อมราคาที่สูงขึ้นก็ตาม แต่ปัจจัยบวกมันแรงกว่า
ครับผม
แต่มันก็มีประเด็นให้คิดต่อนะคะ จากข้อมูลที่เราเห็นเนี่ย การที่กำไรดีขึ้น ส่วนหนึ่งมาจากรายได้ที่อาจจะไม่ได้มาสม่ำเสมอ อย่างเงินชดเชย หรือรายได้กับค่าใช้จ่ายที่มันผันผวนตามโปรเจกต์ก่อสร้าง
ครับหมายถึงเรื่องความยั่งยืนใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือคำถามคือกฟนหนึ่งจะบริหารจัดการเรื่องนี้ยังไงต่อไป จะสร้างสมดุลระหว่างโอกาสระยะสั้นแบบนี้ กับความมั่นคงของธุรกิจหลักคือการขายไฟในระยะยาวได้ยังไง เพื่อให้ผลประกอบการมันเติบโตได้อย่างต่อเนื่องจริง ๆ ไม่ใช่แค่พลิกฟื้นขึ้นมาในบางไตรมาสเพราะปัจจัยพิเศษนะคะ
เป็นประเด็นที่น่าติดตามต่อจริง ๆ ครับว่าไตรมาสต่อ ๆ ไปจะเป็นอย่างไร กฟนหนึ่งจะรักษาโมเมนตัมนี้ไว้ได้ไหม หรือจะมีกลยุทธ์อะไรมารองรับตรงนี้
ใช่ค่ะ ต้องรอดูข้อมูลในไตรมาสถัดๆไปค่ะ